อ่าสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้ง ที่ตลาดบางซ่อนนะครับมาตีรถรถเมล์มาละเดี๋ยวนั่งรถเมล์ดีกว่านะครับ สายหกสิบห้านะครับ แล้วก็เราเลือกรถเมล์เพราะว่ามันมันถูกนะ เดินทางเพียงไม่กี่ป้ายก็ เดี๋ยวก็ถึงตลาดละ อ่าเดี๋ยวเราก็มานั่งดูวิว หลังจากที่เราเคยพานั่ง รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เราก็จะได้เห็นวิวสวยๆข้างบนไปละ เช้านี้เปลี่ยนมา ดูวิวตอนเช้าๆนะครับถนนโล่งๆ แต่มันก็แฝงไปด้วยความปวดหัวหน่อยเพราะว่า นั่งบนรถเมล์มันก็ขย่ม <laughs> เช้านี้คน สบายๆนะครับรถไม่ค่อยติด ถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ยโอ้โหนี่คือแยกวงสว่างนะครับ ถ้าเวลานี้เปรียบเทียบกับเมื่อวานเนี่ยรถติดหนักเลย ไม่รู้ติดอะไร <laughs> นะ เดี๋ยวนี้ติดรถติดผิดปกติขึ้นทุกที อ่าวันนี้เช้าวันเสาร์นะครับนะอากาศเย็นสบายๆเลย วันนี้ เอ่อที่กรุงเทพก็อุณหภูมิเท่าไหร่นะขอดูแป๊บหนึ่ง อุณหภูมิยี่สิบเจ็ดองศานะครับ ก็ถือว่า อืม เย็นๆนิดๆนะครับ ก็เหมาะกับการเดินตลาดแหละอากาศเย็นๆสบายๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ประมาณสัก หกโมงครึ่งนะครับ นี่เราใกล้ถึงละ นี่ เอ๊ะเราควรลงป้ายไหนดีนะ เป็นการนั่งรถเมล์มาครั้งแรกนะครับก็เลยคิดว่า น่าจะ ป้ายนี้แล้วกันไหม <laughs> หรือไม่ก็เดี๋ยว เอาให้ชัวร์ก็ อันนี้จะเป็นตลาดคงอุดมนะ เดี๋ยวจะไปลงอีกป้ายหนึ่งแล้วกัน อืมป้ายนี้จะลงอยู่ที่หน้าคอนโด อะไรนะพาร์คแลนด์ น่าจะใช่นะ Rich Park คอนโด Rich Park นะครับ ป้ายนี้ใครจะมาตลาดคงอุดมนะครับ มาลงที่ป้ายเมื่อกี้เลยแต่ถ้าใครจะมา ตลาดบางซ่อนนะครับก็มาลง อีกป้ายหนึ่งข้ามรางรถไฟก่อนนะโอเค เหมือนเล่น เหมือนเล่นสวนสนุก เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน <laughs> อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ที่ข้ามรางรถไฟมานะครับ เขาเรียกว่า อ่าแยกบางซ่อนนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าจะนั่ง รถไฟฟ้ามานะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรถไฟฟ้า สถานี เอ็ม อาร์ ที บางซ่อนนะครับทางออกที่หนึ่ง ก็จะลงอีกฝั่งหนึ่ง นะฝั่งเดียวกับรถฝั่งเดียวกับที่รถเมล์จอด อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านั่งรถเมล์มาจากในตัวเมืองก็จะต้อง มาลงอีกฝั่งฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะเนี่ยเห็นไหม อยู่ตรงข้างแว่นท็อปเจริญเลยทางออก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปแล้วเดี๋ยวไปหาทางข้ามถนนเอา อะไรเนี่ยเจ้าแมวตัวนี้ <laughs> งงสงสัยตื่นเช้าแล้วงง อ่ะเดี๋ยวเราจะหาทางข้ามนะ คิดว่า โห น่าจะวิ่งข้ามได้แถวนี้แหละ เพราะถ้าไปข้ามแถว ตรง ทางรถไฟแล้วเดี๋ยวจะ วุ่นวายหน่อย ความจริงถ้าจะเดินขึ้นสะพานลอยก็ได้นะอ่าตรงนั้นก็มีสะพานลอย นี่อยู่ใต้สถานีบางซ่อนเลยนะครับ เราต้องทำตามกฎนะเดี๋ยวไป ข้ามสะพานลอยดีกว่า สวัสดีครับ <laughs> เออลืมบอกไปว่าตอนช่วงสายๆเนี่ยร้านแถวๆนี้ก็จะเริ่มเปิดละ มีร้านอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีร้านที่ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆในการ บรรจุภัณฑ์นะนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตีสี่เนี่ย ชามละสิบสองบาท โอ้นี่เลยยังไม่เปิด นะ น่าจะสายๆแหละ แล้วอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตีสี่เย็นตาโฟสถานคุงโอ้โห นี่กำลังต้มน้ำเลยสงสัยสายเปิดมั้ง ตีสี่ อืมน่าจะมีอะไรที่ มีนัยสำคัญเกี่ยวกับตีสี่ อาจจะมีคนเข้ามากินกันเยอะตอนตีสี่หรือเปิดตอนตีสี่หรือว่า ขายดีตอนตีสี่ อ่ะ ต่อไปเออลืมบอกไปครับลงมาจากสถานีบางซ่อนเนี่ย เลี้ยวซ้ายนะครับนี่อันนี้เป็นบางซ่อนคลินิกนะครับ เป็นคลินิก ราคาไม่แพงนะ อ่ะเดี๋ยวข้ามสะพานลอยก่อนนะครับ นี่นะครับนี่ ถ้าดูว่าสายรถเมล์ผ่านแนะนำแอป นี่เลยนะครับ เวียบัสใช่ไหม อ่า บอกหมดเลยนะครับนี่จะมาตลาดบางซ่อนมีรถเมล์สายเก้าเจ็ด หกห้าห้าศูนย์หนึ่งหกห้าศูนย์ห้าสามศูนย์เก้าเจ็ดปอเหลืองนะครับ มีหลายสายเลยนะ ก็ข้อมูลเพิ่มเติมก็หวังว่าเพื่อนๆคงไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแอป เวียบัสนะครับเดี๋ยวเปิดหน้าแอปให้ดูนะ โหรถเมล์หลายสายเลยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้มีอาหารแห้งแปรรูปนะครับนี่ ใต้สะพานลอยนี่ก็มี รับเลี่ยมกรอบพระนะครับ มีดอกไม้สด เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยนะครับนี่ทางออกที่สี่นะ ถ้าใครจะมาแล้วก็นั่ง รถไฟฟ้าสายสีม่วงมาลงตำแหน่งนี้ได้นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยครับ นี่ โอ้ผักตำลึงสดๆเลย นี่เค้กสมัยก่อนเนี่ย อืมปอประดิษฐ์นะครับ นี่ร้านขายคอนเทนเนอร์นะครับถุงพลาสติกต่างๆ โอ้หมูย่าง หน้ากากแกงหม้อ คนเขาลุมอะไรกัน ส่วนร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ก็อร่อย เคยมาซื้อเออ นี่ อะไรนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้สี่สิบพิเศษห้าสิบ นี่มีป้ายบอกด้วยนะครับ อยู่ใต้เนี่ยแหละ ใต้รถไฟฟ้า ในร้านขายสังฆภัณฑ์ อืม นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยอยู่ อยู่ใต้บันไดอยู่ใต้สะพานอยู่ใต้อะไรนะเขาเรียกสกายวอล์ก เอ็ม อาร์ ที อยู่ใต้สถานีบางซ่อนเลยแหม วันนี้สติสตังไม่ได้อยู่กันเนื้อกับตัว <laughs> นี่น้ำชง ตลาดนี้ก็อยู่ตรงบริเวณ ถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกจตุจักรนะ นี่ทอดมันกุ้ง เล็กห้าชิ้นห้าสิบบาท ชิ้นใหญ่สิบร้อยเดียวนะครับโอ้ เดี๋ยวค่อยเดินกลับมา นี่ผลไม้สดนี่ปาท่องโก๋สเปนเนี่ยกรอบนอกนุ่มในนะครับเบอร์โทรนี่เลยตามนี้ นี่กำลังทอด โอ้ มีดิฟด้วย ชุดละยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบห้าสิบนะครับ อ่า ต่อไป นี่ร้านโจ๊ก อืม ซื้อใส่ถุง ข้าวมันไก่ ธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบห้าสิบ อืม มีทั้งไก่กรอบไก่ต้มตรงนั้นก็เป็นขาหมู ใส่จานสี่สิบมีคากิซื้อกลับบ้านนะครับห้าห้าตือหวนสามสิบ เออ อืม ร้านข้าวนึ่งนะ เดี๋ยวนี้เราเดินเขาแบ่งออกเป็น สามทางเดินนะครับในแกงถุงวอฟเฟิลนะครับ ขนมรังผึ้ง อ๋อแกงใต้นะแกงใต้ ถ้าเป็นสากลหน่อยเขาเรียกว่าวอฟเฟิลป่ะ ส่วนถ้าเป็นแบบของไทยหน่อยก็ รังผึ้ง <laughs> นะนี่เป็นอาหารใส่บาตรพระนะครับ อ่าต่อไป มีขนมจงขนมจีนอาหารแห้งนะ ใบตอง ฝั่งนู้นก็ร้านโจ๊ก โอ้ ท่าทางแข็งขันโจ๊กอร่อย มีโจ๊กหมูโจ๊กใส่ไข่อ่าอันนี้ก็พวก อ่าสลัด แยมโรลนะครับ ประมาณก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่านี่ข้าวต้มมัดโอ้โหมัดเริ่มเลย อ๋อ มัดเริ่มเลย มัดเท่าไหร่ครับเนี่ย สิบห้านะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินดูก่อนครับ มัดเริ่มเลยมัดสิบห้าบาทโอ้ อันนี้อ๋อปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟูนะครับนี่ พวกเครื่องแหนมแหนมสดนะเฮ้ยโอ่งเขามาทำอะไร อ้าวนี่ โอ้โห ไก่อบโอ่ง ซี่โครงหมูอบโอ่ง นะโอ้โหดูดิไก่เฮ้ยทำไมตัวเริ่มเลย อืมไก่ ตัวใหญ่มากนะ ไข่ทอดชะอม อ๋อไข่ทอดชะอมยี่สิบห้าน้ำพริกกะปิสิบบาทนะ มีผักมีทั้งผักสด แล้วก็น้ำพริกถุงนี่ผักสดอยู่ตรงนี้นี่ อ๋อ มีคนมาเดินเยอะละเริ่มเยอะละ นี่ก็จะเจ็ดโมงละนี่โอ้ชะอมเห็นชะอมแล้วนะอยากกินอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อกลับไปกินที่บ้าน โอ้ชูชีไข่ลูกเขย นะอุ้ยโทษครับโทษครับ ตรงนั้นจะเป็นอุ้ยอันนี้ก็มีนี่นี่นี่ อ๋อ น้ำยาป่า โอ้ยห่อหมกตรงนั้นน่ากินจัง คนลุมห่อหมกเลยอ่ะ อืม ไปดูห่อหมกสักหน่อยหนึ่ง คนเยอะเยอะ โอ้ห่อหมกห่อหมกใบยอ อืมขายดีเลย นี่ไง อืม ห่อหมกชิ้นละเท่าไหร่ครับ ห้าสิบนะอ๋อ โอ้แต่ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ใหญ่ นะ ข้ามมาอีกล็อกหนึ่งเป็นล็อกที่ อืมนี่ทางออกนี่ทางเข้าเอ๊ะหรือว่าเรา เดินผิด <laughs> อ่ะสลับกันแล้วกัน อันนี้จะเป็นล็อกที่ขายพวก เสื้อผ้า นะ นะหน้ากงหน้ากาก มีผลไม้มีไก่ย่างมีสร้างกันบ้างนี่ตรงนี้เป็นหลายแผงเลยเนี่ย อ่า จอดรถจอดรถนี่รู้สึกว่าจะ จอดรถฟรีนะตามถนนน่ะ ตามริมขอบถนนน่ะได้แต่ก็ เป็นเวลาหน่อยแล้วกันไม่ใช่จอดแช่นะเพราะว่าบางที ตำรวจเขาก็มาไล่ได้ อ๋อ อันนี้พวก ถั่วต้มข้าวโพดต้ม อืมมีน้ำชงนะ นี่แหละขนมฝักบัวคุณยาย อ๋อ โอ้ยโหนั่นกำลังทุบเลย มีมะขาม ฝั่งนี้มีปังโก อืม อันนี้อะไรข้าวเหนียว ไส้กล้วย อืม ข้าวเหนียวย่าง โอ้เงินสะพัดตอนเช้า นะโอ้ยพริกถูกจังสิบบาทได้เยอะมากโอ้โห พริกขี้หนูอันนี้ของแห้งเนี่ยมามาตูม มีบอระเพ็ดด้วย อ๋อ ขายเป็นมัดๆนะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับน้ำเอ่ออะไรนะน้ำปลาร้า นี่ตรงนี้เป็น มันเป็นเอ่อ underwear นะครับ ชุดชั้นในชาย แล้วก็เป็นเครื่องสำอางมีหน้ากากหน้ากากมีมีผลิตภัณฑ์ไล่หนูด้วย อ๋อหนูกลัวแต่ชัวร์ที่ใช้ สามสิบห้าบาทนะครับ นี่รองเท้ามือสองนี่เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งและมือสอง นะ น้ำหงน้ำหอมนะครับนี่นี่กฎระเบียบต่างๆ แต่ฝั่งนู้นก็เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าคนมาเลือกซื้อโอ้ชะอมสดๆเลยนี่ปู ปลาไหล อืมจะซื้อไปปล่อยหรือไปทำอาหารก็ได้ อืม อืม ดูดิ โอ้ตัวเล็กๆเล็กทั้งนั้นเลย มีรถด่วนหรือเปล่าเนี่ย อืม มีหอย หอยหอย โอ้นี่ต้ม ต้มอะไร <laughs> เรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่พวกแมลงนะครับมีแมลงโอ้ อืม อ่าต่อไปฟักทองอุ้ยของแบบ สดๆเลยนะเนี่ยดูดิ อือหือเขาต้องจับแยกมาทางด้านนี้นะ นี่แล้วก็ ย่าง อืม อ่าท่านี้เนี่ย เมื่อก่อนนะจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ แต่วันนี้ทำไมน้อยจัง อ๋อตรงนี้เป็นลานจอดรถนะ ก็สามารถจอดได้อะจอดนะทางนู้นไปทาง เอ่อเกียรติกายได้ขึ้นทางด่วนได้นะครับมอไซค์เนี่ยจอดเยอะเลย อันนี้อยู่ใต้ทางด่วนไปทางตลิ่งชันนั่นนะได้หมดเข้าเมืองก็ได้คริสตจักรเตาปูนไมตรีจิตนะ นี่ห้าสิบบาททุกตัว โอ้แย่งกันเลย อืม มีพระเครื่องนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นของมือสองนะ อืม นี่ก็เหมือนตรงนี้ของเขาเรียกว่าอะไรแบกระดินเหรอนี่ขนาดเลื่อย อืม บางครั้งเรามองว่ามันเฮ้ยมันจะมีประโยชน์อะไรของมือสองบางทีแบบว่าซื้อไปเสีย หรือว่าบางครั้ง ก็อาจจะเป็นของที่ จิกมาหรือของแปลกๆหรือของมีเจ้าของเรามาตามหาในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ แต่บางครั้งเนี่ยคนที่เขาซื้อไป โอ้ยตรงนี้มีเพลงเงี้ยบางบางคนซื้อไปเนี่ยเขาก็ไปชำแหละเอาพวก อ่าอะลองอะไร นะพวกช่างพวกอะไรเนี่ยมาซื้อไป นะนี่ ไม่รู้ล่ะมันน่าจะมีประโยชน์กับ คนบางคนนะครับที่เขาซื้อไป นี่มีบูธ เอ ไอ เอส ห้าจี เป็นเน็ตแจกฟรีนะครับ อืม ราวตากผ้าเป็นไม้ก็มีขายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะ อะไรก็ตามขายได้หมด แล้วแต่ว่ามันจะไปถูกตาต้องใจของ คนบางคนนะครับที่เขานำไปใช้ประโยชน์ได้ นะ อืม ของก็ไม่แพงนะ บ้านๆทั่วๆไปนะครับ นี่ โอ้โหนี่ปลานิล ปลาทับทิมตัวเบลเริ่มเลยนี่อันนี้จะเป็นพวกของซีฟู้ดละ อืม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอ้นี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเครื่องในนะครับ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะ คลิปที่มันผ่านมาก็ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้อย่างเช่น คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราพาไปห้าง แล้วปรากฏว่ามี เอ่อ มีข้อความมาถามนะครับจากคนที่ดู คลิปนะครับถามว่า เสียค่าจอดรถไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็พลาดตรงจุดนั้นไป ก็เดี๋ยวคราวหน้าเวลาไป รีวิวตามที่ต่างๆก็จะ พยายามสอบถามข้อมูลมาฝาก ให้เยอะเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ เพราะบางที่เนี่ยมีค่าจอดรถ บางที่จอดรถฟรีนะบางที่ จอดแบบมีเงื่อนไขอะไรเงี้ยโอ้ต่างๆนานาเพราะทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองหมด นะ ตรงนี้ก็ตลาดฝั่งนี้ ปกติแล้วจะใหญ่กว่านี้นะ คนเยอะกว่านี้เลยนะแต่วันนี้มาน้อยจัง วันนี้วันเสาร์นะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูตลาดฝั่งนู้นนะ ไปตามดูได้คลิปที่ครั้งที่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลานเป็นเป็นสามารถจอดรถได้หมดเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่า พี่ตำรวจเขาจะมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะข้ามมาฝั่งนี้ ย้อนมาตลาดเดิมนะครับ โอ้ใช่ละแสดงว่าเราออกผิดตั้งแต่ตอนแรก <laughs> อ่าร้านนี้คราวที่แล้วเนี่ยคน มุงเลยเขาขายน้ำธัญพืชนะ นี่น้ำเต้าหู้ อืม มีน้ำฟักทองมีงาดำลูกเดือยเนี่ย ขายดีสุดๆเลย โอ้นี่ราคาฝั่งนี้เนี่ย ติดป้ายชัดเจนนะครับเบอร์โทรนี่มีให้เซ็นเลย อ๋อมีน้ำรวมมิตรด้วยสิบแปดบาทโอ้โห แต่ด้านนี้นี่ <laughs> เอาของข้าวมาวาง นี่ไก่ทอดนะไก่ทอดนี่เบอร์โทร อืม มีข้าวเหนียวมีหนังไก่ทอด นี่ทอดมันครับนี่ ทอดมันปลากายชิ้นละห้าบาท อืม ฝั่งนี้อะไร โอ้ เขาเรียกว่ามา เดียวกันสดๆร้อนๆ เจรจาทางธุรกิจ <laughs> นี่กุ้งทอดแผงยี่สิบห้าบาท นะ ทอดใหม่ๆเลย นี่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ มีโครงไก่ มีข้าวนึ่ง เมื่อก่อน เอ่อ มาซื้อโครงไก่กินแบบ รู้สึกแบบอายๆ <laughs> เพราะว่ามีความรู้สึกว่าโครงไก่ก็คือเอาไปให้สุนัขกินอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราอยากกินน่ะ เราชอบหั่นบอกไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่น ไม่ต้องสับละเอียดนะ ซื้อให้หมากิน ซื้อให้สุนัขกิน แต่ขอน้ำจิ้มนะอะไรเงี้ย <laughs> แม่ค้าเนี่ยอมยิ้มเล็กน้อย แหม สุนัขนี่ สุนัขบ้านคุณนี่กินน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มด้วย ง้อน้อยหน่านะไม่ได้เห็นมานานละ อันนี้คือข้าวคลุกกะปิ นี่เบเกอรี่ เป็นกล่องๆเลยนะสามกล่องห้าสิบบาทคละได้ผสมได้ อ๋อดีอ่ะ เออ ถูกดี เฮ้ย ตรงนี้เรา เราเดินมาหรือยัง อ๋อ ร้านนี้ห่อหมก น่ารักเชียว ห่อหมกสิบบาท ต่างกับร้านเมื่อกี้นะ ร้านเมื่อกี้รู้สึกว่าชิ้นเบิ่มเลยห้าสิบบาท โอ้โห นี่ อันนี้ผักลวกครับ ผักลวก อือหือ อันนี้จะเป็น พวก อือหือโหดๆทั้งนั้นเลย <laughs> พวกน้ำบงน้ำพริก เอ่อ แกงเกิงโหดๆทั้งนั้นเลย โอ้โหดูหน้าตามันใหม่ โอ้ นี่กุ้งเต้น กุ้งเต้น ยำกุ้งเต้น โอ้โห นั่นอะไรนะพริกดำ มีปลานึ่งนะ ตรงนี้หอยนี่ อืม โห นี่ไก่ย่าง โอ้กลิ่นนี่ยั่วยวนมาก แต่เราไม่กล้ากินเพราะว่า รสชาติน่าจะโหดเหลือเกิน เป็นคนที่ไม่ได้กินรสจัดอยู่แล้วนะ ถ้ากินรสจัดทีไรเนี่ยบอกว่าจูดๆอยู่เรื่อย เวลาไปตาม งานรื่นเริงมหรสพต่างๆ ก็จะเห็นว่าเขาขาย พวกยำแซลมอนอะไรเงี้ยนะ เราก็ไม่กล้าละ ถ้าพลาดขึ้นมาแล้วแบบว่า อือหือ อ่า อ๋อ ขายเอารถจักรยานก็เข็นเข้ามาได้นะครับนี่เห็นไหม อืม ตะกร้าหน้ารถก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ <laughs> นี่ โอ้ย เอ่อ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี นี่กุ้ยช่ายทอด มีทั้งนึ่งและทอดเลยนะ เออ ขนมครก กล้วยปิ้งนะครับ เนี่ย โอ้โห โห นี่ต้ม อื้อหือ ชายห้าขาหมูพะโล้นะ ด้านนี้เป็นขนมครกชาววังนะครับ ขนมครกขาวจั่วเลยมีไส้เผือกข้าวโพดผักรวม โอ้นี่ โอ้ อันนี้ก็ข้าวต้มมัด หรือว่าเป็นกล้วยปิ้งนะกล้วยปิ้ง เดี๋ยวเดิน รู้สึกว่ารถไฟจะมาไปดูรถไฟก่อนไปดูรถไฟ นี่ เดี๋ยวเสียงดังมากเลย หมายางหมายางรถไฟหมายาง โอ้ไปที่ไหนก็เจอ เสียงเพลงอีกแล้ว อ๋อเป็นรถไฟคันนี้ รถไฟดีเซลรางเก่านะครับเรานึกว่าเป็นรถไฟแบบ อะไรนะ เค เอช เหรอ เค เอช หนึ่งแปดสองหรืออะไรเรียกรถไฟกันดั้ม รถไฟอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเสียงดังเลย เออ โอ้ยาวยาว อือหือ บายบาย เอ้ยต่อไปสบายหูอ้าวฟ้าร่วง อ๋อฟ้าร่วงฟ้าร่วงมั้ง <laughs> อ่าอันนี้เป็น กล้วยปิ้งครับ โอ้ หอยลายนะ โลร้อยสามสิบ ไปดูนิดนึง โอ้ปลาสลิดโลสองร้อยห้าสิบ นี่แก้วมังกรแล้วก็ลูกพลับ ว้าว ส้มน้ำตาลหวาน เป็นยังไงเนี่ย ส้มก็คือส้มเลยแต่ส้มน้ำตาลหวาน อืม โอ้ร้านข้าวนึ่งเยอะมากเลยข้าวนึ่ง อ่าตอนนี้เราก็เดินมาจน ทั่วตลาดแล้วนะครับ นี่ ปลาทงปลาทู ก็พามาชมบรรยากาศ ตลาดบางซ่อนตามที่เราสัญญาไว้นะครับบางคนคิดว่าตลาดบางซ่อนนี่มันรวมฝั่งนู้นด้วย มันก็อาจจะใช่มั้งเราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าคราวที่แล้วเนี่ย เออเรา จะรีวิวทั้งหมด แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่ามีการตรวจร่างกายฟรีแล้วก็เลยของฟรีแล้วก็วิ่งเข้าหา <laughs> นะครับทำให้ตลาดเนี้ยเอ่อใช้เวลาพอสมควรก็เลยวายไปแล้ว ของกลับบ้านกันหมดนะอ่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง pankoontv ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ อ่านี่ครับ ไปช้อปปิ้งมาเผลอแป๊บเดียวรู้ตัวอีกที ตังหายไปสามร้อย <laughs> ตกใจเมื่อกี้ไปแวะ ร้านป้าคนหนึ่งโอ้แกง สองถุงนะ ร้อยเก้าสิบบาท <laughs> คุณพระช่วย ไหนๆก็ไหนๆเราเห็นถามเราว่าจะเอาปลากี่ชิ้นเราก็ตอบไปสามชิ้น มะละสามชิ้นสองถุงร้อยเก้าสิบบาท <laughs> แนะนำนะครับให้ถามราคาก่อนซื้อทุกครั้ง <laughs> ไม่งั้นจะเป็นเหมือนสิ่งนี้อ๋อแต่ก็เอาเถอะเช้าเช้านะ ได้ กุ้งทอดปีกไก่ทอดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่นะครับแล้วก็ อะไรนะ ปาท่องโก๋สเปนนะ <laughs> แล้วก็ไอ้ นี่แหละครับอ่ากับข้าวไอ้แกงสองอย่างร้อยเก้าสิบบาทว้า อ่า โอเครถเมล์มาแล้ว ขาอ่อนเลยเช้านี้